la a natu ที่พักสไตล์ tropical โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ที่มีทั้งทะเลและภูเขา และยังมีทุ่งนากลางที่พักอีกด้วย ห้องที่พักจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยจ้า
เข้ามาในห้องพักของแพรแล้วนะคะ ห้องพักของแพรมีชื่อว่าห้อง Tropical Village นั่นเองนะคะ ห้องพักห้องนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากวิถีชีวิตของชาวลาวโซ่งนะคะ ในสมัยโบราณที่เขาจะมาทำนานะคะ แล้วก็มีบ้าน2ชั้นที่อยู่ติดริมทุ่งนานั่นเองนะคะ ภายในห้องพักของแพรนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ด้านล่างนะคะ เข้ามานะคะเราก็จะเจอกับอ่างอาบน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งด้านซ้ายมือก็จะมีที่นั่งให้นะคะ ส่วนขวามือก็จะมีราวตากผ้าให้นะคะ ที่มาพร้อมกับผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็รองเท้าที่สามารถไปเดินชายหาดได้นั่นเองนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ โดยตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซน shower นะคะ แล้วก็มีชักโครกให้นั่นเองนะคะตรงข้ามกับห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกนั่นเองนะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับโซฟาขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นที่นั่งสามารถนั่งชิลๆดูทีวีได้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะเขาจะมีน้ำดื่มนะคะ ชากาแฟต่างๆ เตรียมไว้ให้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนานั่นเองค่ะ ออกมาด้านนอกนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีที่นั่งให้เรานะคะ ได้ชมวิวทุ่งนานะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีทางเดินนะคะ ซึ่งเราสามารถเดินมาถ่ายรูปกับทุ่งนาได้นั่นเองนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ลมพัดเย็นสบายได้ยินเสียงจิ้งหรีดด้วยใช่ไหมคะ อากาศดีมากๆนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ ว่าด้านบนห้องนอนของแพรจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เดินมาด้านบนนะคะ ลมก็จะพัดเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีชานระเบียงให้เรานั่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นวิวทะเลไกลๆตรงนั้นนั่นเองนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เข้ามาในห้องนอนนะคะ สิ่งแรกที่เราเจอก็คือเตียงนอนขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาน้องควายนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของลาเอนาตูนั่นเองนะคะ บนเตียงนะคะเขาจะมีผ้าเช็ดตัวเตรียมไว้ให้นะคะ ส่วนผ้าคลุมเตียงเห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบว่าลายผ้าขาวม้านั่นเองนะคะ วิถีชีวิตชาวลาวโซ่งสุดๆไปเลยนะคะ ด้านซ้ายมือของแพรวนะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ พร้อมกับที่วางกระเป๋านะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะมีทีวีให้นะคะ มีตู้เย็นให้นะคะ มีเครื่องดื่มน้ำดื่มต่างๆ เตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็มีที่แบบว่าตียุงด้วยนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นที่นั่งนะคะ เล็กๆ ที่เราสามารถนั่งชมวิวทุ่งนาจากด้านบนได้นั่นเองนะคะ ชิลสุดๆไปเลยค่ะ ตรงข้ามกับห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องพัก room type นี้นะคะ จะไม่มีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนะคะ จะอยู่แยกกันออกมานะคะ ข้างบนนะคะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีที่แขวนผ้าเช็ดตัวให้นะคะ มี shower ให้นะคะ แล้วก็มีชักโครกให้ แล้วก็อ่างล้างหน้าให้นะคะ สีภายในนะคะ ก็จะเป็นแบบไม้ๆนะคะ feel แบบว่าบ้านริมทุ่งนาจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนนะคะ ไปชมว่าบรรยากาศภายในโรงแรมจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ๋อลืมบอกทุกคนไปว่าห้องพักของแพรนะคะ มีชื่อว่าห้องข้าวฟ่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราเจอนะคะ หลังจากออกจากห้องนะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำที่เหมือนแบบบ่อน้ำในสมัยโบราณนะคะ ที่สามารถชักรอกขึ้นมาได้นั่นเอง แต่แพรไม่แน่ใจนะว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นบ่อเดิมจริง ๆ ที่เขายังใช้น้ำอยู่ก็ได้ค่ะโอเค ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะแพรก็พาทุกคนนะคะ มาเดินข้างๆห้องแพรนะคะ ก็จะมีทางเดินที่ออกไปตรงทุ่งนาได้นั่นเองนะคะ ทางเดินตรงนี้ร่มรื่นมากเลยค่ะแหวกใบไม้ออกไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินไม้ไผ่สานเล็กๆนะคะ ที่เดินไประหว่างทุ่งนานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะสองข้างทางเขียวขจีมาก ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่ใครมาลาเอนาตูนะคะ ต้องมาถ่ายรูปกันนะคะแพรบอกเลยว่าวิวตรงนี้ดีมากสวยมากนะคะ เดี๋ยวแพรขึ้นภาพให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนนะคะ ไปชมกันสวนด้านหน้านะคะ ที่ติดทะเลว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ เดินไปชมทะเลด้านหน้ากันนะคะ นี่มาดูกันเลยค่ะทุกคนออกมาด้านหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าทะเลตรงนี้นะคะ สงบนะคะ มีความสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของแพรนะคะ ก็เป็นห้องพักทั้งหมด 12 หลังด้วยกันนะคะ 6 รูมไทยนะคะ ด้านขวามือตรงนั้นจะเห็นมีบันไดขึ้นไปนะคะแพรจะบอกว่าด้านบนมีห้องอาหาร แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าด้านบนจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ เราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำนะคะ ที่มีความลึกอยู่ตรงนี้ที่ 1 เมตรนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะมีความลึกอยู่ที่ 1.6 เมตรนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่ใครมาลาเอนาตูนะคะ จะต้องมาถ่ายรูปกัน รูปจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวแพลวขึ้นภาพให้ชมกันค่ะ ในโซนของตรงนี้นะคะ ก็เป็นโซนห้องอาหารนะคะ ที่เขารีโนเวทขึ้นมาใหม่ ตอนแพลมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ มุมตรงนี้นะคะมานั่งทานอาหารกันนะคะ ชมวิวบรรยากาศทะเลนะคะ สวยๆบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่ใครมาลาเอนาตูนะคะ ก็จะต้องมาถ่ายรูปกันด้วยบรรยากาศที่ข้างล่างเราจะเห็นวิวทุ่งนานะคะ เห็นวิวต้นตาลต่างๆ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวภาพจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแพลวขึ้นภาพให้ชมกันค่ะ ตกเย็นแล้วนะคะแพรก็พาทุกคนนะคะ มาเดินริมชายหาดนะคะ จะเห็นได้ว่าหาดสงบมากเป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ติดกับที่โรงแรมเลยนะคะ หาดมันเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ เดินลงมาก็เจอกับหน้าหาดเลยติดทะเลนะคะ ไว้แบบทุกคนถ้ามีโอกาสต้องมาเที่ยวนะคะ la a natu นะคะ เห็นทั้งทะเลเห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งนาข้าวนะคะ บรรยากาศมันฟินมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแพรก็มาทานอาหารเย็นนะคะที่ห้องอาหารนะคะ วันนี้ก็สั่งเมนูไทยๆไปนะคะ ก็มียำวุ้นเส้นนะคะปลาหมึกทอดกระเทียม แล้วก็แกงจืดเต้าหู้หมูสับกินง่ายๆ light ๆ clean ๆนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนมาชิมกันค่ะว่ารสชาติอาหารที่นี่เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ มาก่อน2เมนูนะคะ ก็คือปลาหมึกทอดกระเทียมนั่นเอง เดี๋ยวมาชิมกันน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อยอร่อยมากอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็เป็นแกงจืดหมูสับนะคะอ๋อมีเต้าหู้ด้วยนะคะ นี่ น่าทานมาก ชิมน้ำก่อน แกงจืดก็อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวรออีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนูสุดท้ายมาแล้วนะคะ เมนูยำวุ้นเส้นนั่นเอง อาหารที่นี่อร่อยมากเลยนะคะแพรรู้สึกว่าอร่อยกว่าครั้งที่แล้วที่แพรมาอีกเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวแพรขอตัวทุกคนไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารนะคะ ซึ่งห้องอาหารที่นี่เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเลยนะคะ ซึ่งมาถึงเขาก็จะมีแผ่นเมนูอย่างนี้นะคะมาให้นะคะ มีให้เลือกว่าอยากได้น้ำอะไรนะคะ ชากาแฟ น้ำผลไม้หรือนมสดนะคะ แล้วก็มีแบบว่ามีวัฟเฟิลมีแพนเค้กนะคะ มี French toast นะคะซีเรียลอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีขนมปัง มีพวกเมนูไข่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นข้าวต้ม ข้าวไข่เจียว แล้วก็ข้าวหมูกระเทียมไก่กระเทียมอะไรเงี้ยแล้วแต่เลือกเลยว่าจะเลือกอะไรโอเคแพรก็เลือกไปเป็นแบบพวกซีเรียลอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไข่กระทะ แล้วก็ข้าวต้มนั่นเอง เดี๋ยวก็คือจะมีพนักงานมารับเมนูนั่นเองนะคะ ตอนนี้อาหารของแพรก็มาแล้วนะคะ แพรสั่งเป็นคอนเฟลกนะคะ แล้วก็มีไข่กระทะนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีข้าวต้ม เดี๋ยวแพรจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อร่อยมากเลยอะอร่อยอร่อยอร่อยแพรรู้สึกรอบนี้เรามาอาหารอร่อยกว่าเดิมจากครั้งที่แล้ว ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนแม่ครัวไหมนะ แต่อร่อยกว่าเดิมเลย อาหารเช้าก็อร่อย ได้นั่งทานข้าวตรงนี้นะคะ ลมทะเลพัดมาแบบสบายมากเลย ข้างหลังก็วิวทะเลสวยมากอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ สบายมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนถ้าใครมาที่นี่ห้ามพลาดเมนูอาหารเช้านะคะถ้าไงเดี๋ยวแพรขอตัวไปทานก่อนนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบที่พักที่เห็นทั้งวิวทุ่งนานะคะ วิวทะเลแล้วก็วิวภูเขานะคะ ที่นี่นะคะลาเอนาตูนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่พักนะคะ ที่แพรอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันนะคะ แพรนะมาเป็นครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกแพรนอนริมทะเลว่าฟินแล้ว มาครั้งที่2ครั้งนี้นะแพรมานอนริมทุ่งนานะคะ ก็ฟินไม่แพ้กันนะคะ บรรยากาศแบบธรรมชาติ ลมดีลมพัดสบายเย็นสบายสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ แพรจะพาไปหลงแรมที่ไหนนั้น ฝากติดตามกันด้วยค่ะ